แยกออกมาก่อนครับ800,000ยังเดิน เป็นการวัดกันระหว่างหมัดกับแข้ง
ครับ
อ้าวซ้ายยาวครับทองซ้ายเม็ดที่สองอ้าว800,000ซ้ายเม็ดที่สามโอ้แขนครับแขนเจ็บหรือเปล่าครับ
โอ้โอ้โอ้
โอ้โดนไปหลายดอกดูครับเหมือนออกอาการเจ็บ
โอ้โห
โอ้ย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 
แขนครับ โอ้แขนครับแขน
โอ้ยหัก
โอ
แขนโอ้โห้เตะระเบิดระเบ้อเลย้อ่ะ
โอ ยคือเล่นไม่บังเลยครับทางด้าน 800,000เล็กโอ้โหเดินไปรับแข้งนี่เป็น10
โอ้
แข้งเลยนะครับโอ้โหแล้วเบาซะที่ไหนแล้วครับแข้งของ Thong Fairtex นี่ครับ
โอ้แขนนี่คงล้าเต็มทีเหมือนกันนะครับรีบอล เดินเข้าหา
เดินเข้าหาครับเนี่ยครับแข้งขวามาครับรีบอลครับ คือผมกำลังเรียนคุณผู้ชมนะครับว่าทางด้านของเจ้ารีบอลเนี่ยเอาชนะอย่างเพชร GL สูตรมาชนะจากชัยเพชรโพทองมานะครับแล้วก็มาแพ้สิงห์ทองศิษย์กำนันประเสริฐนี่ก็ถือว่าในการเจอคู่ต่อสู้มานี่ไม่ธรรมดานะครับแต่ว่ามาเจอแข้งซ้ายของทองนี่ชักจะไปไม่เป็นเหมือนครับเนี่ยครับโล้ยโดนเตะแขนห้อยเลยครับ
โอ ย ห้อยเลยอ่ะ
ไม่ไหวแล้วครับโดนเป็นหนึ่งนับแขนไม่ไหวเลยครับอย่างนี้
แกรับเยอะนี่นะคุณครับบอก
ครับ
น่ายอมเลยครับยอมเลยครับ
ถูกต้องแล้วฮะกรรมการต้องดูอาการนักมวยด้วยครับ
ตาแก
คือยืนไหวแต่ว่าแหมอย่างแขนนี่ไม่ทำงานแล้วก็สายตาไม่เอาแล้วครับ ก็เทคนิคน็อกเอาท์ได้ในต้นยก4นะครับ
แกเตะแบบไม่เลี้ยงเลยนี่นะ
ทรงเดิมฮะรีบอลครับคือยังเดินเข้าไปทรงเดิมตั้งแต่ยกแรกยันยก4ก็พ่ายเทคนิคน็อกเอาท์ไปนะครับสู้กันไม่ได้ครับ
ยังไงนะครับก่อนจะเผด็จศึกหวดแข้งซ้ายต้นแขนนะครับโอ้โหเนี่ยครับ แขนนี่มันโอ้โหมันอันตราย
ต้องให้ถึงตัวให้ไวครับ
โยนเข่าขวามาครับสงกรานต์ครับ โอ้ยแข้งซ้ายแม่มาอีกแล้วครับเจ้าพ่อเจ้าประคุณครับแม่เล็งก้านคออย่างเดียวครับเนี่ยเตะสูงครับโอ้ยแข
โอ้ย นี่ครับ
นมีปัญหาแล้วครับแขนมีปัญหาแล้วครับไหวไม่ไหวครับโอ้กรรมการนี่ครับเซฟยอดเยี่ยมมาก
โอ้
ดีมากครับ
ครับวัชรินทร์รัชนิพลครับ โอ้เนี่ยครับไม่งั้นเราจะเจ็บหนักกว่าเดิมนะครับ
นี่ครับ ติดการ์ดนะครับ
ครับ
โอ้โหนี่ขนาดเตะติดการ์ดนะครับ
พอนักมวยออกอาการแล้วครับกรรมการตาไวจริงๆสุดยอดครับชื่นชมครับกรรมการท่านนี้ครับวัชรินทร์นะคุณป๋อง
ครับ
โอ้โหสุดยอดกรรมการครับ
เนี่ยครับเหนืออื่นใดนอกเหนือจากผลแพ้ชนะก็คือในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยครับ
ครับ
เซฟได้ต้องเซฟครับ โอ้จบเร็วครับคุณผู้ชมครับไม่รอดจริงๆด้วยครับคำถามนี่ถามมาดังเหลือเกินครับขอบคุณภาพสวยๆจากทิฟฟี่ครับแผงสีเขียว
ครับที่ก็เป็น
โอ้โหดูฮะ
เตะซ้ายครับเนี่ยครับเกี่ยวแล้วซ้าย
โอ้โหเนี่ย
นี่ฮะ
ยกบังนะครับคือถ้าไม่โดนแขนก็โดนคอครับมีอยู่สองอย่าง
โดนอีก นี่ฮะตั้งแต่ดอกแรกแล้วละครับนี่ดอกนี้ครับดูฮะจังหวะ ปักเข้าไปฮะ
เนี่ย โอ้โหแล้วคือจะเตะแรงจริงๆครับ
นี่ฮะดอกนี้นักมวยบอกแล้วว่าเจ็บแล้วฮะต้นแขนครับ
โอ้โห แม่เจ้าสงกรานต์บอกว่า โดนแขนดีกว่าโดนคอครับ ดูครับชัดชัดช้าช้า เนี่ยครับจังหวะหวดเนี่ย
เตะหนักจริงๆครับทองคนนี้ครับ
โอ้คือถ้าไม่โดนแขนยังไงก็คอแน่ๆครับพี่แก
ชื่นชมกรรมการนะเซฟนักมวยได้ดีมากครับคือ เจ็บแค่นี้ก็พอ